โอเคนะครับผมเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนทรงกันนิดนึงนะผมทรงเดิมกันสี่ห้าคลิปเดี๋ยวเบื่อกันนะครับผมเนาะชุดเดิมนะครับชุดเดิมเลยนะครับผมก็โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันอีกแล้วนะครับผมเนาะอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับจากที่ผมได้สุ่มสมบัติไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นคุกกี้นะครับเป็นคุกกี้ challenge สมบัตินะครับเนาะคุกกี้ challenge สมบัติใหม่นะครับนี่เลยสมบัติหมีตาประทับนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสมบัติที่ผมคิดว่าแบบเท่มากๆนะเท่จริงๆนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับผมเนาะก็อ่าส่วนสมบัติในการแบบพอผ่าน diamond นะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่น่าจะประมาณเวลสิบขึ้นนะครับผมเนาะก็อย่าลืมมากดนะใครที่อัพสมบัติเยอะๆเนี่ยอุ้ยมีน้ำมันการันตีให้ด้วยนะครับนี่มารับตรงนี้ด้วยนะอ่าสำหรับใครอยากได้น้ำมันการันตีนะครับมาอัพสมบัติเอาเนาะอ่ะโอเค นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับก็ผมจะใช้เป็นสมบัติเนี่ยเวลสิบเอ็ดเลยนะครับเป็นอ่าสมบัติกระจกแล้วก็ค้อนปอกวอลนัทนะครับซึ่ง อ่าประมาณเวลสิบ ประมาณเวลสิบนะครับเวลสิบใครที่แบบมีสมบัติตามหมีเวลสิบเนี่ยน่าจะผ่าน diamond กันชิวๆนะครับผมเนาะไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับเอาผ่าน diamond พอเนาะ โอเคตัวละครก็เป็นตัวละครกลิ่นขี้ผึ้งนะครับที่กำลังมานะครับผมเนาะ อ่าอาจจะเล่นแบบยากๆหน่อยนะครับโอเคนะครับก็ตัวนี้นะครับอาจจะเล่นดูเล่นยากหน่อยนะครับแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆก็ชินนะครับผมเนาะไม่ยากเกินไม่ยากเกินไปนะครับแต่อ่ะโอเคนะครับผมก็ปกติเลยนะครับโดดปกติเลยนี่นะครับคือสมบัติเนี่ยผมชอบที่แบบหมีตาประทับนะครับเนาะเออแต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่กันนะครับเอออาจจะไม่คะแนนอาจจะยังไม่ดีนะครับแต่ก็อ๋อแต่ก็ผมชอบนะผมชอบ skill เขาสวยนะครับ skill เท่ skill เท่มากนะครับผมเนาะโอเคนะครับชึบเห็นไหมปั๊มนะครับเป็นรูปหมีสีแดงอ่ะเท่มากเลยอ่ะนะครับผมเนาะโอเค ชึบกลิ่นขี้ผึ้งมานะครับ ชึบชึบโอเค เอ้ยโอ้โหนะครับเก็บแม่เหล็กไม่ได้คะแนนหายไปนิดนึงนะครับผมเนาะซึ่งห้าร้อยยี่สิบล้านเลยเยอะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> อ๋อนะครับผมชึบชึบชึบโอเค สมบัติกระจกไวร้ายตอนนี้ก็เอ่อ buff มานะครับให้ combo กับกลิ่นขี้ผึ้งนะครับผมก็โอเคนะครับช่วงคือตอนนี้ระบบใหม่เดี๋ยวผมจะทำคลิปเอ่อรีวิวระบบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวรอก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวผมขอเวลาปรับตัวสักนิดนึงนะคือตอนนี้มันยังใหม่เกินไปสำหรับผมนะครับผมเลยแบบยังแปลกๆอยู่เดี๋ยวรอผมแบบปรับตัวให้โอเคก่อนเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกนะครับเนาะโอเคชึบอ่า โอเคนะครับชึบชึบชึบอ่ะก็จะมีสาม skill ในตัวด้วยกันนะสำหรับกลิ่นขี้ผึ้งนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวละเอียดอีกทีนึงเนาะอ่าโอเคนะครับอันนี้เรามาเล่นคุกกี้ challenge สมบัตินะครับก็กระโดดปกติเลยนะครับ คือเวลสิบเอ็ดเนี่ยมันชิวผ่านชิวอยู่แล้วนะครับแต่ประมาณเวลเก้าเวลสิบนะสมบัติเนี่ยอาจจะต้องเล่นเก็บเยลลี่ละเอียดหน่อยนะครับเนาะชึบ โอเคนะครับ อ่ะโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคนะครับ โอเค จึ๊บ อ่า แม่เหล็กมา เก็บไปนะครับ เรียบร้อย โอเค มีลุงมา อู้ สุดยอดนะครับ เท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค จึ๊บจึ๊บ รองเท้ากระโดดนะครับ มันเป็นรองเท้าวิ่งไวเนาะ เออ รองเท้านะครับ ก็คือวิ่งไวนั่นเอง ชึบ สามร้อยล้านแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับเนาะ เออ คะแนนขึ้นไวนะ ชึบ โอเคนะครับ ก็เหมือนจากที่ผมสังเกต เอาชนไปทีนึงนะครับ โอ้ ชนไปทีนึงไม่น่าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้ พลาดนะครับเนาะ มันอาจจะยากนิดนึงนะ มันจะจะยากบางช่วงนะครับผมเนาะ ก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะมีพลาดกันนิดนึงนะครับ พลาดสองทีเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผมเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอแก้มือ โอเคนะครับผมเนาะก็เรามาที่จุดเดิมแล้วที่เราชนนะครับ ก็ ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงอ่ะนะครับ ผมเล่นไปคุยไปไม่ได้เลยนะครับ มันพลาดนะ ต้องขออภัยนะ ผมยังไม่ชินนะครับผมเนาะอ่ะ โอเค ก็น่าจะใกล้ๆจุดเดิมแล้วนะชึบ โอเคนะครับ มันต้องเล่นนิดนึงนะ จากที่ผมสังเกตสำหรับสมบัติอันนี้นะครับ สมบัติเนี่ยเหมือนเวลาแบบพอสมบัติออก skill นะครับ พอปั๊มไปปุ๊บเนี่ย เหมือนเยลลี่เนี่ยจะดูดให้เราด้วยนะครับ เยลลี่จะดูด มันจะดูดนิดนึงอ่ะมันจะดูดแบบเล็กๆนะครับ ดูดไม่เยอะแต่ก็ดูดให้นะ อ่า ดูดให้เราอยู่เหมือนกันนะครับ นิดนึงนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะดูดให้เราเป็นแบบแม่เหล็กเล็กๆนะครับ แต่ก็ดีนะ ทำให้เราแบบเก็บเยลลี่ได้ละเอียดด้วยนะ อ๋อ มันเป็นแม่เหล็กให้เราแบบทำให้เก็บได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมเนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเป็น bonus time นะครับ ชึบ โอเคนะครับ รัวๆเลย ชึบชึบชึบเอ้ย อ่า นึกว่าพลาดตัว E นะ ไม่พลาดนะครับ อ่ะ คือตัวเนี้ยมันต้องเก็บละเอียดนิดนึงนะ คือเล่นต้องเก็บเยลลี่ละเอียดแล้วห้ามชนนะครับ ถ้าชนแล้วคือมันจะใช้ skill ก็คือคะแนนมันจะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะ อ่ะ โอเค ก็ขึ้น bonus time มาปกติเลยนะครับ ชึบ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็ได้ขวดเลือดอีกนะครับ โอเค ได้ขวดเลือดตรงนี้ก็ชิลละนะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านคล้ายๆแมงมุมอ่ะนะครับ ใครที่เล่นตัวทัฟเฟิลก็น่าจะรู้จักนะครับ เป็นด่านทัฟเฟิลไม่ยากไม่ยากนะครับ น่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับ กระโดดชึบรองเท้านะครับ วิ่งไว ชึบชึบชึบนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่นะครับอ่ะจะห้าร้อยล้านแล้วนะครับซึ่งสมเออมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะผมเล่นแรกๆก็งงอ่ะนะครับเดี๋ยวก็โดดจึ๊ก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 ไปมานะครับบางทีเราก็พลาดพลาดชนอะไรอย่างงี้เนาะอ่านะครับ ชึบอ่ะเจ็ดล้านนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะกระโดดมาเห็นไหมมันจะเด้งให้เราแบบตกใจนะครับเนาะมันมันบางทีเราก็ตกใจอะเนาะแบบอุ้ยอะไรนะเอออะไรอะไรอย่างงี้นะครับผมตกใจนะครับผมก็ห้าร้อยสามสิบหกล้านนะครับเนาะก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอ่า challenge สมบัติหมีตาประทับเดี๋ยวไปดูว่าได้ของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ ชึบนี่นะครับอุ้ยดักเด็ดๆเลยนะครับสำหรับในนี้ก็จะเป็นเพชรพันห้านะครับเพชรพันห้าแล้วก็ตั๋วสุ่มสมบัติกดรับไปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเค นะครับก็ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับหมีตาประทับได้รับอันนี้อีกแล้วนะครับ อะไรปลดล็อกหรือเปล่านะครับ ไม่ปลดนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับมาเล่นสมบัติหมีตาประทับผ่าน challenge นะครับให้ทุกคนดูกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไปใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม